นาทีรวบ ดีเจโมนาลิซ่า เน็ตไอดอลชื่อดัง วงการสายตี้กลางคืนรู้จักกันดี เปิดนาทีรวบ ดีเจโมนาลิซ่า เน็ตไอดอลชื่อดังหลังโฆษณาชักชวนเล่นพนันผ่านสื่อสังคมออนไลน์ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ร่วมกันจับกุมตัวนางสาวปวีธิดาสักแก้วอายุ ยี่สิบห้า ปีที่อยู่บ้านเลขที่ เศษหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกส่วนหนึ่งร้อยหก ซอยประชาอุทิศ สิบเจ็ด แขวงดอนเมือง กรุงเทพมหานคร ข้อหา ผู้ใดจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อ ช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นซึ่งมีได้รับ อนุญาตจากเจ้าพนักงาน พร้อมของกลางโทรศัพท์มือถือ ไอโฟน สิบเอ็ด Pro Max สีดำจำนวนหนึ่งเครื่อง ถูกตรวจพบอยู่ที่บนโต๊ะเครื่องแป้ง ภายในห้องนอนของผู้ถูกจับกุมสมุดบัญชีธนาคารกสิกรไทยของนางสาวปวีธิดา จับกุมได้บริเวณหน้าบ้านเลขที่ เก้าสิบแปดทับห้าสิบสอง คอนโดถนนศรีนครินทร์ซอยสุภาพงษ์สามแยกสี่ แขวงหนองบอนเขตประเวศกรุงเทพมหานคร สืบเนื่องจากการลาดตระเวนออนไลน์สืบนครบาลตรวจสอบการกระทำความผิดทางสื่อสังคมออนไลน์ เฟซบุ๊ก ไอ เอ็น เอส ที อาร์ เอ จี อาร์ เอ เอ็ม ที ไอ เค เค โอ เค เจ้าพนักงานตำรวจชุดสืบสวนชุดปฏิบัติการนำโดยพันตำรวจตรีกฤตวัฒน์ขุนอินทร์ สวกกสสหนึ่งบกสสบชนพบว่าผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่า ปวิติดา ดีเจสาวสวยชื่อดังที่รู้จักกันในแวดวงสายตี้กลางคืน มีพฤติการประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นซึ่งมอ อีกได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบนครบาลได้นำกำลังเข้าตรวจค้นห้องพักในคอนโดย่านถนนศรีนครินทร์ ซอยสุภาพงษ์สามแยกสี่แขวงหนองบอนเขตประเวศกรุงเทพมหานครตามหมายค้นของศาลอาญาพระโขนงที่คเศษหนึ่งร้อยยี่สิบแปดส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีนางสาวปวีธิดาแสดงตนเป็นผู้ครอบครองห้องพักดังกล่าว และเป็นพยานผู้นำเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจค้น ก่อนเข้าทำการตรวจค้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แสดงความบริสุทธิ์ใจให้นางสาวปวีธิดา ดูจนพอใจและแสดงหมายค้นจากศาลอาญาพระโขนง ให้ดูก่อนทำการตรวจค้น จากการสอบสวนนางสาวปวีธิดารับว่าโทรศัพท์มือถือดังกล่าวเป็นของตนเอง และรับว่าตนเองเป็นเจ้าของ ผู้ครอบครอง ผู้ใช้ แต่เพียงผู้เดียวตนเองเป็นผู้ใช้แต่เพียงผู้เดียว โดยเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วได้มี เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่าชัยวุฒิได้ทักข้อความส่วนตัวมาหา พร้อมข้อเสนอว่าถ้าโพสต์แปะลิงก์เว็บพนันออนไลน์ ที ไอ จี อี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบหก จำนวนเดือนละ สามสิบ รูป จะให้ค่าตอบแทนเป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ข้าพเจ้าจึงตอบตกลงไป และได้โฆษณาเว็บพนัน ที ไอ จี อี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบหก มาโดยตลอดโดยจะโพสต์รูปภาพส่วนตัวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวที่ใช้ชื่อว่าปวิติดาเดือนละ สามสิบ รูป โดยทุกรูปจะโฆษณาเชิญชวนให้คนมาสมัครเล่นเว็บพนัน ที ไอ จี อี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เมื่อโพสต์ครบตามจำนวนข้อเสนอผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่าชัยวุฒิก็จะโอนเงินให้ในทุกๆเดือน จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งสิทธิ์และข้อกล่าวหาว่าได้กระทำความผิดฐานผู้ใดจัดให้มีการเล่น หรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเอ ล่นซึ่งมิได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานให้นางสาวปวีธิดาทราบและเข้าใจแล้ว จากนั้นจึงจับกุมตัวนางสาวปวีธิดาส่งพนักงานสอบสวนสน.พระโขนงดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ด้านพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสสบชน.กล่าวว่าฝากเตือนพี่น้องประชาชนในยุคนี้ที่ประชาชนเข้าถึงสื่อสังคมออนไลน์มากขึ้น ทำให้ผู้จัดให้มีเล่นการพนันพยายามเข้าถึงประชาชนมากกว่าแต่ก่อนมีชักชวนในรูปแบบต่างๆรวมถึงนำผู้ที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์มาชักชวนให้เล่นการพนันจนประชาชนจำนวนมากหลงเชื่อหลวมตัวเข้าไปเล่นการพนันออนไลน์บางรายหมดเนื้อหมดตัว และเป็นสาเหตุให้ไปก่ออาชญากรรมอย่างอื่นอีกทั้งขอฝากไปยังบุคคลที่มีชื่อเสียงในสื่อสังคมออนไลน์ที่ยังมีพฤติกรรมในลักษณะดังกล่าวอยู่ให้อยู่ ดการกระทำนั้นเสียเพราะนอกจากจะเป็นความผิดต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว ยังทำให้ผู้ที่หลงเชื่อเข้าเล่นการพนันถูกเว็บไซต์พนันหลอกลวงสูญเสียทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก หรือเสี่ยงถูกนำข้อมูลส่วนตัวไปใช้ในทางทุจริตและอาจจะถูกยึดทรัพย์ตามพรบการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินอีกด้วย